ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินราคาถูกเนี่ยแปลงเนี้ยหนึ่งไร่หนึ่งไร่เป๊ะเลยนะโฉนดคุดแดง ขายเนี่ยหมดเนี่ยหมดเนี่ย สองแสนสี่ สองแสนสี่นะครับหนึ่งไร่เนี่ยสองแสนสี่นะครับอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอ ไม่ใช่ตำบลดิอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวผมพามาชมแปลงนี้ เป็นแปลงที่น่าซื้อเก็บอีกแปลงหนึ่งทำไมผมนึกว่าน่าซื้อเก็บ ท่านดูเสาไฟดิ อ่าวันนี้ผมถ่ายทำยี่สิบห้ามีนาคมอ่ะนะ อากาศอาจจะแรงๆนิดนึง ดูเสาไฟแล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ดูดีๆนะฮะ ถนนอนาคตอาจจะเทคอนกรีต แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงถ้าใครจำได้ขายไปแล้ว พี่ชายพี่สาวใจดีซื้อไปแล้วแปลงนี้นะครับ เกือบเจ็ดไร่เนี่ยแปลงนี้ถ้าใครจำได้นะครับ นี่ดูเสาไฟพึบพับนะครับ แล้วก็มีบ้านคนมีอะไรด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนต้นทางกันว่าแปลงนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ป่าตรงนี้มีนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกให้เนี่ยมีกอหญ้าอยู่หน่อยนึงเนี่ยนะ ไปไปเริ่มดูกันสิ ว่าคุ้มไหมแต่ผมมองอ่ะหนึ่งไร่สองแสนสี่มันเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลย ท่านมองทะลุไปไกลๆเห็นบ้านเรือนคนไหม แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะแปลงนี้นะครับถึงจะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีก็จริงแต่มันติดเขตสุพรรณนะครับท่านมาทางกรุงเทพมาทางเส้นสามสองหนึ่งมาไแมนแล้วมาออกอำเภออู่ทองสุพรรณนะครับขับมาเรื่อยๆก็จะถึงแปลงนี้ ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆ คอนกรีตถนนเป็นอย่างนี้นะจุดบกพร่องก่อน ถนนเป็นลูกรังนะครับประมาณสักแปดร้อยเมตรนะเขาลาดคอนกรีตมาแล้วยังมาไม่ถึงเราไปดู ด้านหน้าก่อน อ่า ไปดูตรงนู้นก่อน เนี่ย มีบ้านคนอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมองช่องไปมีหลังไฟฟ้าหลายหลังเลยเห็นไหมไฟฟ้าพึบพับ ถ้าถนนเนี่ยเขาทำดีๆนะ ครบครับองค์ประกอบครบ อ่ะไปหันมาดูเรานะครับข้อบกพร่องก็อย่างที่บอก เริ่มต้นจาก ถนนตรงนี้มันเป็นสามแยกนะนี่ก็ไปออกทางสุพรรณได้นะครับเห็นเสาไฟไหมล่ะเหลือรอถนนอย่างเดียว เนี่ยตรงแดงๆเนี่ยนะตรงแดงๆเนี่ยนะครับหน้ากว้างก็ประมาณสี่สิบเมตรนะครับสี่สิบคูณสี่สิบอะมาตรฐานนะครับ แต่มันอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรังวัดก่อนนะแปลงเนี้ยสองแสนสี่เนี่ยนะ เนี่ยตรงไป ตรงไปก็ประมาณสี่สิบเมตรอะ ช่องเวิ้งว่างนี้ทั้งหมดเลยข้างหลังก็คือชนต้นไม้อะแล้วก็มีบ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้หลังหนึ่ง อ่าแล้วตรงนู้นไปเรื่อยๆก็เป็นบ้านคนมีไปเรื่อยๆครับ ถนนก็ค่อนข้างจะกว้างอะนะ ไปเราลองมาดูดิว่าเฮ้ยโอเคไหมมาขุดบ่อเนี่ย ขุดบ่อนะถ้ามาขุดบ่อเสร็จปุ๊บท่านเก็บน้ำนะแล้วท่านมาปลูกป่าถมที่ เก็บไว้พักผ่อนได้นะครับมันอาจจะไม่สวยหรู ก้อนตรงเนี้ยผมเรียกก้อนเลยแล้วกันป่าตรงนี้หน่อยเดียวเดี๋ยวได้ออกหน่อยเดียวเองครับเขายังไม่ได้ฟันออกให้อะนะครับ ไปไปดูตรงธงกันผมไปดูหน้ากว้างก่อน อากาศร้อนครับวันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม บ่ายสามท่านลองคิดอุณหภูมิดูสิว่าจะทักเท่าไหร่ เนี่ย ใช้เขตร่วมกับแปลงข้างๆแปลงข้างๆนี่รังวัดไปแล้วนะครับอันนี้คือเป็นของแปลงแปลงของเราเนี่ยต่ำกว่าถนนประมาณสามสิบเซนนะสามสิบเซนนะครับ ถนนก็กว้างพอสมควรเหมือนกันแหละ อ่ะเนี่ย นี่คือพื้นที่ทั้งหมดอดีตน่าจะเป็นนาข้าวแล้วเขาเลิกละ บ้านของพี่เขามีเขาอยู่นะมีน้ำมีไฟอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวพาเดินดู ทำไมมันลึกกว่าก็ไม่แน่ใจนะ ข้างหน้าอาจจะขยับเข้ามานิดนึงยังไงมันก็คือหนึ่งไร่เป๊ะนะครับ สองแสนสี่ท่านได้อย่างเงี้ย อาจจะมีหอบบ้างนะผม <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับใส่หน้ากากมันร้อน อ่ะเห็นไหมเห็นบ้านคนป่ะ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญประมาณสิบกิโลนะครับตัวอำเภอเลยนะสุพรรณบุรีก็ประมาณสักสี่สิบกว่ากรุงเทพก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างที่ผมบอกนะเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ราคามันถูก นานๆจะมีมาสักไร่นึงนะครับ เดินนี่ แกกๆเลยนะเพราะว่าอะไรเนี่ย ผมเหยียบไอ้ที่มันแห้งๆอ่ะ เสียงธรรมชาติครับ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เอาใหม่นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับเป็นเบอร์ผมเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยอ่ะนะ หน้าฝนสวยครับ หน้าแล้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะมาถึงตรงเสาตรงนี้ครับ แต่มันอาจจะไม่เป๊ะมากนะฮะ อาจจะไม่เป๊ะมากอาจจะมีขยับบ้าง ไปถึงเสาที่พี่เขามีถุงแดงๆเห็นไหมเนี่ยสี่เหลี่ยม เนี่ยแต่มันมีอาจจะต้องรังวัดก่อนนะฮะมันจะขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยว เดินทางไหนดี ไปไปเดินทางนู้น เหมือนพามาเที่ยวด้วยกัน เนี่ยเขาปักไว้ตรงนี้นะเขาปักธงไว้แต่จริงๆผมว่ามันอาจจะมีขยับบ้างนะครับมีขยับบ้าง ต้องดูรังวัด อันนี้เขาเอาไปทำฟืนต้นพุทรา อ่ะให้ดูบรรยากาศก่อนหมุนตัวสักหน่อย เสาไฟแสดงความ เจริญของคนนะนะเจริญหมายความว่ามีมีชุมชนนะครับไม่แต่ไม่ใช่สังคมที่แบบว่า วัตถุนิยมไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามีคนเอาอะไรพูดง่ายๆ ไป เนี่ยเห็นไหมต่ำกว่าถนนสามสิบเซนน่ะเนี่ยหมดเนี่ยสองแสนสี่เนี่ยหมดเนี่ย เออมันไม่มีอะไรครับมันพูดง่ายๆมาปลูกบ้านมาปลูกต้นไม้ไม่ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆก็ว่ากันไป พื้นที่มันน้อย หายากครับราคานี้ ส่วนที่ข้างๆนี่เขาก็ปลูกมะขามเทศเห็นไหม ปลูก เอ่อนี่ต้นยอใช่ไหม มะม่วงมะพร้าว ตระกูลมะนะครับต้นยูคา รำคาญหมามันเห่าเห่าแล้วมันจะแข่งกับผมพูดไงฮะ นี่มาถึงตรงนี้ ตรงที่ปักแดงๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ก็มีน้ำใช้ อ่ะตรงออกไป เนี่ยแค่นี้เอง สี่เหลี่ยมนะครับ อำเภอเลาขวัญนี่มันก็อยู่ติดสุพรรณอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะ ไปเราไปเดินออกไปถนนกันแปลงเล็กๆ พี่แล้วเขาจะประปาที่ไหนกันนะครับ มีประปาใช่ป่ะ โอเคมีประปาครับ มันมาอยู่ตรงนู้นเห็นพี่เขาชี้นะ พี่เขาคุยโทรศัพท์อยู่ หมาน้อย ไฟฟ้ามีแน่นอนครับ เนี่ยเห็นพี่ก็มีน้ำประปาไหม อ่ะมันถึงตรงนี้ นี่ตรงธงแดงๆนี่ ปักกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยแหละครับเห็นไหมถุงธงเสื้อแดงๆอ่ะ อ่ะเชื่อยังว่ามันต่ำกว่าถนนสักสามสิบเซนบางจุดก็สี่สิบกว่าเซน แปลงนี้เหรอซื้อแล้วทำอะไรได้บ้าง ผมแนะนำก่อน หนึ่งนั่นขุดบ่อขุดบ่อเอาดินมาถมข้างหน้าถมเสร็จปุ๊บจะปลูกบ้านปลูกกระต๊อบอะไรไว้พักผ่อนก็ว่ากันไปเสร็จแล้วปลูกต้นไม้ให้รอบทำเป็นสวนเล็กๆนะครับ ก็มีบ้านพี่เขาอยู่เขาอยู่ประจำเห็นไหมล่ะมันมันก็ไม่ได้โดดเดี่ยวอะไรมากอะนะ อ่ะดูความกว้างของถนน รถมันสวนกันได้นะครับแต่ถนนมันเป็นอย่างเงี้ยประมาณสักแปดร้อยเมตร อ่ะลองดูนะครับท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจแปลงนี้นะลองไปดูแปลงอื่นก่อนนะครับข้อเสียอย่างที่บอกว่า มันเป็นที่ถนนนะครับถนนมันเป็นลูกรังอยู่หน่อยนึงนะครับ ชุมชนเป็นแบบกว้างๆนะครับไม่ได้แบบหลังคาติดกันนะนะ อ่ะโอเคเหนื่อยครับ ไม่ได้เหนื่อยเป็นโควิดนะ เหนื่อยเพราะอากาศมันร้อน ก็สุดท้ายก็ขออวยพรนะเออให้ดูดินหน่อยนึงก่อนดินถ้าพรวนแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยพรวนแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย ดินมันไม่ได้ทำอะไรมันก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นนะนะ เนี่ยสภาพดิน เนี่ยครับ แปลงข้างๆถ้าเราทำมันก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนแปลงนี้ที่ขายไปก็ ปรับหน้าดินไปแล้วบางส่วนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับขออวยพรทุกท่านโชคดีมีความสุข มีเงินทองไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเลยนะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะกันนะครับออกห่างจากโรคร้ายนะครับป้องกันตัว อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนักล่าไปแล้ว